นี่ <laughs> อุ้ย ครอบครัวตระกูลปอทั้งหมดเลย <laughs> โอ้ พุทธวัฒน์สูงสูงก็บางปอนหลายตัวนี่
อ๋ออีหลีเนาะ
บางปอนสูงเท่าไหร่ลูก
เอาเก้าอี้มานั่งน้ำลูก
ร้อยเจ็ดสิบหกเหรอ
เก้าอี้
ว้าแสดงว่าพุทธวัฒน์ ร้อยแปดสิบหกแล้วเนี่ย ใช่ป่ะ ไหนดูดูดูดิ
มาลูกมาถ่ายรูปครอบครัว
ไหนยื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 น
ไม่รีพายอยู่เอา
ยืนโอ้ดูดูดิ
ถ่ายรูปครอบครัว
ต่างกันเกือบสิบเซนเลยน่ะ
หืม มีตัวนึงนี่ปุ้ยเอาเก้าอี้มาด้วยลูก
ไป
เก้าอี้เก้าอี้สีฟ้ามาด้วย
ปุ้ยไหม
ใต้ต้นลูก
นู่นน่ะเก้าอี้พลาสติกล่ะ เอาเอามาตัวเดียวก็พอลูก
ตัวเดียวมีตัวเดียวอะไรอยู่หัน
เดี๋ยวจะหาให้
นั่งนี่นั่งนั่งนั่ง
คุณนะเอา มีมะม่วง
นั่งข้างหลังนั่ง
เสร็จแล้วก็กินมะม่วงต่อเลย
มันเอาขึ้นบ่ได้เนาะ
เดี๋ยว
เอาลูก
เอาตรงไหนตรงนี้บ่
นั่งเลยลูก
เอานี่มันเป็น
อ่านั่งเลยลูกอ่ะ
มะม่วงบัง
ได้เบื้อง
มะม่วงบัง
มะม่วงบัง
ก็ไปไหนตรงโน้นหันหน้าไปทางโน้น
เออเอาจังเสียงเสียงจังสิก็ได้
อ่ะ
เอาเสียงเสียงสิก็ได้เอาเสียงเสียงนี่ก็ได้
อะ
เออกับ
ไม่ใช่งั้นก็ไปทางโน้นเลย ไปนั่งทางโน้น ลง
นั่งนี่แหละนั่งเอาเอาฝั่งนี้
เห็นไอ้พญานาคราชอ่ะ
เอาฝั่งนี้นี่นะ
นี่นี่โอเค
อย่ามันนี้
เห็นพญานาคราช
อย่านั่งนี่ก็ได้ นั่งนี่ลูกนั่งไหม
เออพระเป็นเสียงเสียงเอาพระ
อืมนั่งแหละเออ
ตรงๆเลยตรงๆเลยหัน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 พระหน่อย
อ่านั่งรถ อ่ะหลานนั่งอยู่หลังนั่งข้างย่าไหม
บ่พระบ่หันไปตะวันตก
อ่าโอเค